กินชีสย่างตามประเทศกัน
นี่ แกข้างในมันยังลบเลยอะดูดิ อืม ว้าว อืมกินแบบไทยพริกเผา บีบลงไป ว้า อืม เก้าจุดเก้าเก้าเก้า
กินแบบอเมริกาซอสบาร์บีคิว อืม เจ็ดจุดแปดสามสี่ใช้ได้
กินแบบญี่ปุ่น ซอสโอโคโนมิยากิ อืม อืม แปดจุดเจ็ดแปดเก้า
กินแบบเกาหลีซอสบูโกกิ อืม แปดจุดสี่สามสอง
อืม
อืม